สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนินอยู่ที่ปั๊มซัสโกสาขาปิ่นเกล้านินพาทุกคนมาอยู่ที่คลินิกทันตกรรม World of Smile ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพอากาศเป็นพิเศษ ด้วยระบบระบายอากาศจากVentPROด้านในเป็นยังไง เราไปรับชมพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวนินพาทุกคนไปรับชมเครื่องระบายอากาศพร้อมๆกันค่ะ เครื่องระบายอากาศ ERV ของVentPROนำเข้าจากประเทศสวีเดน ออกแบบมาให้เหมาะกับภูมิอากาศประเทศเขตร้อนชื้นอย่างประเทศไทยโดยเฉพาะ นวัตกรรม Rotary Heat Exchanger แบบ Sorption ที่สามารถลดความชื้น และแลกเปลี่ยนอุณหภูมิระหว่างอากาศภายในและอากาศภายนอกได้ค่ะ ระบบระบายอากาศ ERV จากVentPROจะทำหน้าที่ดึงอากาศจากภายนอกเข้ามา ผ่านแผ่นกรองอากาศ ผ่าน Rotary Heat Exchanger เพื่อแลกเปลี่ยนอุณหภูมิ ในระหว่างที่มอเตอร์อีกฝั่งระบายอากาศออกค่ะ เพื่อไม่ให้สูญเสียความเย็นที่ได้จากเครื่องปรับอากาศ ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคเพื่ออากาศที่สะอาดอย่างต่อเนื่องค่ะ เครื่องระบายอากาศมีโหมดการทำงานให้เลือกใช้ทั้งหมด 3 โหมด โหมดแรกจะเป็นโหมด Away โหมดที่ไม่มีคนอยู่ภายในบ้าน แต่ยังคงอยากให้มีการระบายอากาศอยู่ โหมดที่ 2 จะเป็นโหมด Home คือโหมดที่มีคนอยู่ภายในบ้านปกติ และโหมดที่ 3 จะเป็นโหมด Boost คือโหมดที่มีคนภายในบ้านเพิ่มมากขึ้น และเครื่องระบายอากาศยังสามารถตั้งค่าให้เครื่องทำงานตามเวลาที่กำหนดได้ค่ะ ในคลินิกทันตกรรมอาจจะมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมา ระบบระบายอากาศจากVentPROจึงสำคัญมากๆค่ะ เพื่อให้คุณหมอและคนไข้มีอากาศที่สะอาดอย่างต่อเนื่องค่ะ VentPROเราดูแลคุณภาพอากาศทุกรูปแบบอาคาร ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ พร้อมออกแบบและบริการติดตั้ง รวมถึงการปรับปริมาตรอากาศก่อนส่งมอบระบบให้กับคุณ มาพร้อมการรับประกันตัวเครื่องถึง 5 ปีค่ะ คลินิกสะอาดและอากาศที่ดี เพื่อประสบการณ์การรักษาที่ดีขึ้น มาใช้บริการที่คลินิก World of Smile กันเยอะๆนะคะ